7 ไอเทมเด็ดอุปกรณ์เพื่อความปลอดภัยสำหรับเด็กๆมีอะไรบ้างเดี๋ยวนี้ผมจะเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับผมโอจากช่อง Living Something ครับวันนี้ผมจะมาชวนคุณผู้ชมคุยเกี่ยวกับเรื่องของอุปกรณ์เล็กๆนะครับที่สามารถป้องกันเรื่องใหญ่ๆหรือแม้แต่อุบัติเหตุใหญ่ๆได้เพื่อให้เด็กๆของเรานั้นปลอดภัยนะครับ สมัยก่อนนะครับผมเด็กๆเนี่ยพ่อแม่ก็จะทำการป้องกันไม่ให้ผมเนี่ยเอานิ้วไปแหย่ในส่วนของปลั๊กไฟโดยการใช้สกอตเทปพันสายไฟเมื่อก่อนจะมีสีเหลืองเนาะมีสีแดงมีสีดำ ซึ่งหลากสีสันมากนะครับแต่เขาก็เลือกสีดำนะในการแปะเพื่อให้ไม่ให้สะดุดตาผมและผมไปดึงออกนะครับอันนี้ก็เป็นการป้องกันได้แบบหนึ่งในส่วนของประตูต่างๆเนี่ยเขาใช้ในส่วนของเชือกฟางเอามาผูกไว้เพื่อป้องกันไม่ให้ผมเปิดปิดประตูซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยโดนประตูหนีบบ่อยมากนะครับ สำหรับส่วนของขอบโต๊ะนะครับเมื่อก่อนเนี่ยคุณแม่ก็จะใช้วิธีการคือใช้กระดาษแข็งนี่แหละเอามาแปะไว้กับตัวน่าจะเป็นเทปกาว2หน้านะครับเพื่อป้องกันไม่ให้หัวไปชน รวมถึงบริเวณขาโต๊ะต่างๆนะครับก็จะมีผ้าเป็นผ้าเหมือนผ้าขี้ริ้วครับเอามาพันไว้บริเวณขอบโต๊ะเพราะเวลาที่เราวิ่งเล่นนู่นนี่นั่นเนี่ยก็จะป้องกันไม่ให้เราไปชนแล้วก็บาดเจ็บได้ในส่วนของตู้หรือลิ้นชักต่างๆเนี่ยเขาก็ใช้ในส่วนของกระดาษแข็งเหมือนกันนะครับในการที่จะวางไว้นะครับเพื่อป้องกันไม่ให้ตู้หรือว่าในส่วนของลิ้นชักหนีบมือของเราแต่ปัจจุบันนี้ครับอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยได้มีการพัฒนาไปมากเลยแล้วก็สามารถที่จะใช้งานได้อย่างสะดวกและก็ง่ายดายรวมถึงสวยงามได้อีกด้วยตัวแรกเลยนะครับก็คือหัวครอบปลั๊กตัวนี้นะครับจะเป็นพลาสติกที่มี3รูนะครับเป็นเหมือนปลั๊กตัวผู้เอาไว้เสียบบริเวณเต้ารับต่างๆเพื่อป้องกันไม่ให้เด็กๆเนี่ยใช้นิ้วแหย่แล้วก็เป็นอันตราย 2. ยางกันกระแทกบริเวณขอบของโต๊ะและก็มุมโต๊ะต่างๆอันนี้มีหลากหลายรูปแบบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นยางสีใสๆนะที่จะสามารถติดบริเวณขอบของโต๊ะได้ก็ใช้เป็นเหมือนกาว2หน้านะครับหรืออาจจะเป็นในส่วนของรูปแบบโฟมตัวนี้ก็ให้ตัวได้ดีนะครับแล้วก็สามารถที่จะรองรับแรงกระแทกได้นะครับเวลาที่เราโดนเนี่ยก็จะไม่เจ็บ3นะครับตัวล็อกลิ้นชักตัวนี้ก็มีประโยชน์มากเลยนะครับไว้ใช้สำหรับล็อกลิ้นชักซึ่งมีข้อดีถึง2อย่างอย่างแรกก็คือป้องกันไม่ให้เด็กเนี่ยเปิดแล้วก็หยิบของในลิ้นชักอาจจะเป็นสิ่งของที่เป็นอันตรายนะครับกลืนเข้าปากหยิบใส่ปาก2นะครับก็คือป้องกันไม่ให้ลิ้นชักหนีบ 4. ตัวล็อกสำหรับเปิดปิดประตูตู้นะครับอันนี้ก็มีความสำคัญมากเลยนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้เด็กๆเนี่ยเปิดประตูตู้ต่างๆแล้วก็อาจจะโดนตู้หนีบรวมถึงเวลาที่เด็กๆปีนป่ายตู้เนี่ยมีโอกาสที่เขาจะเอามือเนี่ยไปจับในส่วนของบานเปิดต่างๆแล้วตกลงมานะครับทำให้เกิดอุบัติเหตุร้ายแรงได้ 5 ที่ค้ำประตูอันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ที่สำคัญนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้ประตูหนีบมือนะครับอันนี้เจ็บมากๆเลยนะครับโดยเฉพาะเด็กๆเนี่ยต้องระมัดระวังเป็นพิเศษยิ่งถ้าบ้านใครนะครับประตูเป็นประตูไม้ที่หนักๆเนี่ยถ้าเกิดอุบัติเหตุขึ้นนะครับอาจจะทำให้ได้รับบาดเจ็บมากนะครับอันนี้ถ้าสามารถป้องกันได้ก็นำอุปกรณ์ชิ้นนี้ไปติดไว้ที่ด้านล่างของประตูนะครับก็จะสามารถป้องกันไม่ให้ประตูเนี่ยสามารถที่จะเปิดปิดได้นะครับ 6 ที่กั้นประตู ตัวนี้นะครับเขาจะเป็นโฟมชิ้นเล็กๆ เสียบไว้บริเวณขอบของประตู เพื่อป้องกันไม่ให้เด็กๆเนี่ยโดนประตูหนีบนั่นเอง และ 7 นะครับที่ล็อกประตูหน้าต่าง ตัวนี้ก็มีความสำคัญมากเลยนะครับ โดยเฉพาะใครที่มีเด็กเล็กๆนะครับช่วงอายุ 3-4 ปี ที่เป็นวัยกำลังปีนวัยกำลังซนเนี่ยเราจะต้องติดตั้งอุปกรณ์เพื่อล็อกหน้าต่างนะครับไม่ให้เด็กๆเนี่ยสามารถเปิดหน้าต่างได้ เพราะถ้าเด็กๆเปิดหน้าต่างเนี่ยมีโอกาสที่เด็กจะปีนขึ้นหน้าต่างและพลัดตกลงมาได้ทำให้เกิดอุบัติเหตุร้ายแรง ถ้าเราสามารถป้องกันได้ตั้งแต่วันนี้นะครับก็จะเพิ่มความปลอดภัยให้กับบุตรหลานหรือว่าลูกหลานของเราได้นั่นเอง เป็นยังไงบ้างครับสำหรับ 7 ไอเทมเด็ดนะครับซึ่งเป็นอุปกรณ์ชิ้นเล็กๆนะครับที่คุณผู้ชมเนี่ยสามารถหาซื้อได้ ไม่ว่าจะเป็นห้างสรรพสินค้าต่างๆนะครับอย่าง IKEA หรือว่า homepro เองก็มีจำหน่ายนะครับลองไปเดินเลือกซื้อ แล้วก็นำมาปรับใช้นะครับเพื่อป้องกันอันตรายหรืออุบัติเหตุต่างๆ ภายในบ้านของเรานะครับเพื่อไม่ให้เด็กๆนั้นได้รับบาดเจ็บ และนอกเหนือจากอุปกรณ์เล็กๆ เหล่านี้แล้วนะครับสิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือเรื่องของความปลอดภัยในการติดตั้งในส่วนของโทรทัศน์ต่างๆ แนะนำให้ติดตั้งแบบยึดติดกับผนัง อันนี้จะปลอดภัยกว่า เพราะในกรณีที่เราวางโทรทัศน์ไว้บนหลังตู้ มีโอกาสที่เด็กๆเนี่ยจะปีนบริเวณหลังตู้ เอามือไปหยิบจับในส่วนของโทรทัศน์ อาจจะมีโอกาสนะครับที่จะทำให้ตัวโทรทัศน์หรือทีวีของเราเนี่ยหล่นมาทับเด็กๆได้นะครับทำให้เกิดอุบัติเหตุร้ายแรงได้นั่นเอง ในต่างประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตู้หรือว่าทีวีเนี่ยเขาจะต้องมีในส่วนของสลิงหรือว่าสายรัดยึดติดกับผนังด้านหลัง เพื่อป้องกันไม่ให้ตู้หรือว่าในส่วนของทีวีต่างๆเนี่ยมีโอกาสหล่นลงมาทับเด็กๆได้นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยถ้าเราสามารถทำได้ก็สามารถสำรวจพื้นที่ต่างๆภายในบ้านของเรานะครับว่ามีจุดไหนที่ยังมีข้อบกพร่องอยู่ อาจจะก่อให้เกิดอันตรายต่อเด็กๆได้ เราก็สามารถทำการแก้ไขได้นะครับเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้เกิดอุบัติเหตุกับลูกๆ หรือว่าเด็กๆของเรานั่นเองผมหวังว่าคลิปนี้นะครับจะมีประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมนะครับในการที่จะเลือกซื้ออุปกรณ์ชิ้นเล็กหรือแม้แต่การสำรวจพื้นที่ต่างๆภายในบ้าน แล้วปรับปรุงให้เกิดความปลอดภัยนะครับให้กับเด็กๆ รวมถึงตัวเราด้วยนะครับให้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขภายในบ้าน และถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับสามารถแชร์ให้กับเพื่อนๆของคุณผู้ชม ได้รับชมสิ่งดีๆแบบนี้ได้ด้วยเช่นกัน และเดี๋ยวในครั้งหน้าผมจะนำเรื่องราวดีๆแบบนี้มาให้กับคุณผู้ชมอีกนะครับคอยติดตามได้เลยสำหรับวันนี้ผมโอจากช่อง Living Something ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ